โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำหัว bighead อีกแล้วครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับก็มือถือก็สามารถทำได้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าใน map นี้ครับเป็นแบบ อาร์ สิบห้า นะไม่ใช่ อาร์ หก แล้วก็ไม่มีขัดข้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นะ วิธีทำนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ ให้เรามาที่ map Catalog Tester นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้เนาะ แล้วเราก็กดมาที่ Inventory อ่ะผมแนะนำนะครับ เราจะใส่ ไอ ดี ไอ ดี ของที่เราอยากใส่หรือว่า search เอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะทำ bighead ให้เรา search เนาะ กด search นะครับ เราก็กด เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกก่อนนะครับ ว่าให้เรากดที่ Inventory แล้วเราก็ถอดผมของเรา ถอดอันนี้ออกไป แล้วก็ถอดอะไรวะ ถอดที่มันเกี่ยวกับหน้าครับ ถอดออกไปให้หมดเลยนะครับ อ่า บูมอสปาร์ตี้ด้วย โอเค ถอดให้มันเหลืออย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด search เลยครับ ให้เรากดคำว่า bighead เหมือนเดิมนะครับ bighead ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เรามันจะใส่ได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ของที่เกี่ยวกับ bighead จะใส่ได้หมดเลย นี่ครับ bighead พอเราใส่อย่างนี้นะครับ คนอื่นก็จะเห็นเราด้วยนะครับ เห็นเราเป็น bighead นี้ด้วยนะ เออ คนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ช่าง โอเคนะครับ มันก็จะเป็น bighead นี้ซึ่งมันเท่มากเลยนะครับ ผมก็ชอบพอสมควรเลยเนาะ แต่มันได้แค่ map นี้ map เดียวนะครับ map อื่นไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะใส่อันอื่นก็ใส่ได้ครับ เนี่ย เป็นผม bighead แต่โอ้โห น่าเกลียดว่ะ ครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปของผมในวันนี้นะ ซึ่งของที่มันเกี่ยวกับ bighead มันก็มีหลายอย่างนะก็นี่ โอ้โห หัวโคตรใหญ่ แล้วคุณพี่คนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อืม สวัสดี โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น old map นะครับ ก็ถ้าเกิด อันนี้เป็น map เก่าเนาะ อันนี้ที่ผมมาเล่นอยู่คือ map ใหม่นะครับ อะไรเนี่ย Animation Studio อันนี้ก็เกี่ยวกับ Animation นะครับ ว่ามันมี Animation อะไรบ้างเนาะ อันนี้มันทำอะไรบ้างเนี่ย แบบนี้สำหรับใครที่อยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้ล่างคลิป อันนี้ตกไหมอ๋อไม่ตก อ๋อ อันนี้มันแบบ เออ เท่อยู่ นะครับ ก็ถ้าเกิดของก็มีอย่างอื่นนี่นะ ไม่ใช่มีแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ก็นี่ อันนี้ โอ้โห เกี่ยวกับ bighead นะครับ ก็จะเป็นนี้ อันนี้ก็เป็นดาบด้านหลังที่เป็น big ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นเขานะครับ แล้วก็ใส่กับผมก็ได้ โอ้ยังคนอยากกับคนรวยเลยครับ นี่ครับ แต่ผมบอกกันนี่ก่อนครับว่า ไม่จำเป็นจะเป็นหัว bighead ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ มาสมมติผมจะ search ว่าโดมินัสก็แล้วกัน ของอย่างอื่นที่เราอยากได้ก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ พวกไข่โดมินัสไข่เหี้ยอะไรบ้างอ๋อใส่ไปเถอะ อันเนี้ยก็ ดี วาย โดมินัสก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโดมินัสจริงๆ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ bighead มากกว่านะ ซึ่งในหัว bighead นี้ก็จะดีหน่อยก็คือ ถ้าเกิดเราใส่อย่างนี้ก็จะ แซนต้ามาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเขายูนิคอร์นนะครับ ใส่คู่กับอันนี้นะ แล้วก็มันก็มีหลายอย่างนะครับ ผมชักกี้แบบยักษ์เนี่ยเท่มากเลย แล้วก็ผม Galaxy Girl แบบ Big แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้ เป็นผ้าปิดตาไว้นอนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นธนูนะครับ อันสุดท้ายเลย ธนู ทะลุหัวเลยครับ แต่ผมชอบแบบนี้มากที่สุดเลยนะ มันเท่ เออ แบบนี้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ map ให้นะครับ ซึ่งใน map นี้มันก็มีที่ผมขอทัวร์ map ด้วยนะ ว่านอกจากที่จะใส่นี้แล้วแล้วมันจะทำอะไรได้บ้างอีก อ๋อลืมบอกครับ มันมีอีก option หนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เลย เราสามารถโหลดเป็น default skin ก็ได้นะครับ แบบไม่มีอะไรเลย แบบนี้ reset character ก็คือกลับไปเป็น character อันเก่าของเรานะครับ แล้วก็ clear backpack คือเคลียร์ออกไป เนี่ย clear backpack edit color ก็สามารถใส่สีก็ได้นะครับ เนี่ย ในการสีแบบนี้นะครับ ก็สำหรับแบบนี้ก็สุดยอดมากเลยผมผมชอบมาก ผมชอบแบบนี้มากเลยครับโคตรสุดยอดเลย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ทิ้งลิงก์มาให้เนาะ ก็พูดอีกรอบแล้วเนี่ย โอเคครับ อืม ใส่ไงดีไปเล่นตรงนู้น แค่อย่างนี้ก็แล้วกัน โอเคนะครับ ส่วนในตรงนี้มันผมไม่รู้จักว่ามันคืออะไร มันเป็นมอ เป็นอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ห้องอะไร เข้าไปกัน อะไรอ่ะ อ๋อ เป็น green screen ครับ ก็คือเอาไว้ตัดต่อเวลาทำคลิป โอ้โห มีสมมติตัดต่อ อืม สุดยอดมาก อืม โอเคนะครับ ก็มันมีหลายที่เลยเนาะ สุดยอดมากเลยนะ นี่ เท่ดี ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน own map ด้วยนะครับ ว่า own map มันเป็นยังไงเนาะ ซึ่งในแบบผมลืมบอกนะมือถือก็ทำได้นะครับแบบนี้นะ เราจะใส่เป็น ไอ ดี หรือว่า search เราเลยก็ได้นะ อะไรเนี่ย เครื่องหมาย question mark โอเคครับ เราจะเริ่มไปที่ own map กันเลย ว่ามันมีอะไรบ้างนะ มันทำยังไง own map จะอ๋อ มันวาร์ปเลยครับ มันวาร์ปไปเลยนะครับ ก็ อู้ own map ก็สวยใช้ได้นะ โอเค ปึ๊บปึ๊บออกไป ออกไป นี่ครับ เราก็สามารถใส่อะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมชอบ Big Head มากเลย จริงๆมันไม่ได้ทำได้แค่ bighead นะมันก็ทำได้ทุกอ่ะจะเอ่อทุกอย่างที่เราอยากได้เลยนะครับ มันได้หมดแล้วคนอื่นก็จะเห็นเราเป็นแบบนี้นะครับ แต่ได้เฉพาะแบบนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า ได้เฉพาะแค่แบบนี้แบบเดียวแบบอื่นเอาไปทำไม่ได้นะครับ ก็มีคนเคยพูดในคอมเมนต์ผมเนาะคอมเมนต์ผมว่าใช้ในแบบอื่นไม่ได้หรอครับ ก็มีคนถามตั้งเยอะนะครับก็บอกตรงนี้ว่าใช้แบบอื่นไม่ได้นะครับ ได้แค่แบบนี้แบบเดียวเนาะซึ่งสำหรับผมมาที่ทำ bighead ดีสุดคือ map นี้นะครับ ผมแนะนำ map นี้เลยนะครับ map นี้เลย ซึ่งมันเอาของทุกอย่างใน Roblox ครับ มาใส่เลยนะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากใส่ มันใส่แบบนี้มันก็ได้นะครับ หรือเราจะเป็นลุงหนวด ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่ผิดนะครับ มาเป็นยูนิคอร์นเออ ใส่นี้ได้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวทัวร์ map ไปสักพักนะ แล้วเราผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับ อ่า ลงไปในนี้ดีกว่าปึ๊บมีอะไรเนี่ย What the สวัสดีเพื่อน นายทำอะไรสวัสดี ตัวดำเมี่ยมเชียวนะมึงอ่ะ อืมเอ้ย เสียงอะไรวะ โคตรดังเลยอ๋อใส่หมวกนี้ด้วยดีกว่า มันเป็นเหมือนหมวกอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ นี่เป็นบันไดขึ้นได้ครับ อ๋อ ตอนกลางคืน โอเคครับ เอาเป็นว่าผมก็ต้อง เดี๋ยวมาจบคลิปในร้านนี้ดีกว่า นะ แล้วก็จะใส่ skin ให้มันเท่ๆเลย เอาเป็นว่าผมก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again next week นะครับ บ๊ายบาย ไปเลย.